กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงโอ้โหนี่ไล่ยาวมาหน้ากระดาษเลยเอาย่อเลยว่า
ใช่
คุณหมอสอศรีธนนชัยหรือศรีธนชัยก็ไม่รู้
อ่า
เขาบอกว่าอย่างนี้ อ่ากระผมนี่ตั้งใจเป็นอย่างแรงกล้าจะปูหินอ่อนวิหาร วิหาร แล้วก็บริเวณโบสถ์วัดท่าซุงจันทารามจะซื้อหลอดไฟถวายวัดถวายโรงเรียนโรงพยาบาลตั้งใจจะเต็มที่ตั้งใจจะทำให้เต็มที่คิดเป็นเงินหลายล้านบาท ก็ผมขออนุญาตดังต่อไปนี้หนึ่งผมจะออกเป็นอย่างมาก สองผมจะชวนพ่อแม่ของผมมาทำกับหลวงพ่อไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะเห็นดีเห็นชอบและจะอนุญาตหรือเปล่าเพราะว่าเงินไม่ค่อยมากเพียงไม่กี่ล้าน
คือว่าถ้าให้นะยินดีเสมอจ้ะ
ถ้าให้เหรอ
ถ้าให้นะถ้าขอต้องนานๆหน่อย
อ๋อ
ขอโมทนาด้วยนะ
ครับครับ
ขอทุกคนร่วมโมทนาด้วยเขายังไม่ทำเราเอาบุญเลยเขาตั้งใจเป็นบุญแล้วเนี่ย
สาธุ อะไรตังยังไม่ถึงมือนี่โมได้เลยเหรอครับเนี่ย
ได้แล้วโมเมได้หมด <laughs>
โมไม่ได้
เจตนาหังภิกขเวปุญญังวทามิ พุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ออกมาแล้วเขาไปทิ้งกลางป่า
โอ้
อาศัยบุญรักษา สัตว์ก็ไม่กัดใครก็ไม่ทำร้ายตายก็ไม่ตาย
ครับ
ต่อมาพอเป็นหนุ่มพอเดินได้นะ
ครับ
ไปเจอเขาคลอดบุตรเขาเอารกมาฝังไปกินรกครั้งเดียว
อ๋อ
แล้วต่อมาก็มีความรู้สึกว่าการเป็นฆราวาสไม่ดีเห็นพระท่านมีความสุขใช่ไหม
ครับครับ
ก็ไปบวชพระ อุปัชฌาย์ท่านเป็นพระอรหันต์เป็นสัมภิทายาน
โอ้โห
วันแรกแทนนั่งแทนยืนท้าย คนใส่บาตรแต่ตอนต้นพอจะถึงองค์ท้ายข้าวหมด
อุ้ย
อุปัชฌาย์ก็บอกว่าเออวันวันรุ่งขึ้นอุปัชฌาย์บอกเอางี้แล้วกันคุณ
ครับ
วันว่าวันนี้เขาใส่ไฟถึงท้ายหมดไปยืนหน้าฉันก็แล้วกันเดินนำหน้า
โอ้จะได้โอ้เข้าใจ
ใครมาใส่ได้จะได้หมดใช่ไหม
อ่ายังไงก็ต้องได้ก่อนแล้ว
ใครก็ต้องได้ก่อนไอ้เจ้าพวกใส่บาตรคิดว่าเมื่อวานนี้ใส่ท้ายหน้าไม่ถึงท้าย <laughs> วันนี้เราใส่ท้ายไปหาหน้าถือว่า
อ๋อ
พอจะถึง